โอเคอยู่เนาะพ่อเนาะแห้งเนาะ
ครับทุกคันโอเคโอเคโอเค
ถือว่าแห้ง
โอ้กับบ่แห้งอะบ่เป็น52อะเนาะบ่เป็น52อะเนาะ
ออกบ่พ่อบัดนี้เอาเลยบ่
ฮะ พยายามสิเอา
<laughs>
โอ้ไปคุยกับเมียกันจักหน่อยกันไหมเว้ย
ความรู้สึกแห้งบ่
จวด
จวดเลย
จวดถึกใจเลยแหละ
เนี่ย บางอย่างนี่สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมจะพามาล่องรถแทรกเตอร์นะครับรุ่น L5228 นะครับผมอุปกรณ์นะครับเป็นผาน C นะครับผานบุกเบิกนะครับเดี๋ยวจะมาล่องเบิ้งนะครับสำหรับเกียร์ที่ใส่นะครับกะที่ใส่เป็นเกียร์ให้หนึ่งนะครับผม เพื่อการทำงานที่ไวนะครับกะสีแบ่งฟังนะครับฟังข้างพุ่นกะสีเอาไว้ให้ลูกค้าไทยนะครับฟังข้างนี้ผมกะสีล่องรถเบิ้งก่อนนะครับผมโอเคครับผม พ่อแต่ผมสอบถามเนี่ยหลังจากที่เฮาได้ทดลองครับ L5228 นี่ความรู้สึกนี่เป็นจังไดมันแห้งขึ้นกว่าเก่าบ่หรือมันสิตอบโจทย์กับงานหน้าเฮาบ่ครับผม
จากการสัมผัสเนาะตั้งขับตั้งแต่24ขับมา36ขับมาจนมาถึงที่0แล้วก็มี50ตอนนี้นะถ้าเป็นคูโบต้าแล้วก็มี62ก็ขับมาหมดแล้วล่ะแต่ที่เป็นไอ้52นี่ก็ถือว่าอันนี้เมื่อกี้ลองทดสอบนี่คือใช้เกียร์ 2เกียร์2ก็ไต่เนี่ย
ครับ เกียร์ไฮสอง
แอนธรรมดาเนี่ยเขาจะขับรถไถนี่ถ้าแรงไม่พอนี่ใช้แค่เกียร์หนึ่งแล้วก็ถ้าจะใช้ slow ก็ slow ซีอันนี้คือไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าจะรีบเร็วนี่มันทดสอบว่าสมรรถนะซื้อ
ครับ
ก็สามารถใช้ได้นะขนาดดินบ่มีน้ำถ้าดินมีน้ำจะไหลกว่านี้อันนี้ดินแบบเหนียวๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะหาสองตอบโจทย์อยู่
ครับสำหรับผานบุกเบิกเนาะ
งานผานบุกเบิกถ้าเป็นผานพวนน่าจะวิ่งที่เกียร์3ได้เลยอันนี้เบื้องต้นเลยอันนี้สัมผัสมาหมดแล้วรถเนี่ย
ครับ โอเค โอเคอยู่เนาะพ่อเนาะแห้งเนาะ
ครับทุกคันโอเคโอเคโอเค
ถือว่าแห้ง
โอ้กับบ่แห้งอะบ่เป็น52อะเนาะบ่เป็น52อะเนาะ
ออกบ่พ่อบัดนี้เอาเลยบ่
ฮะ พยายามสิเอา
<laughs>
โอ้ไปคุยกับเมียกันจักหน่อยกันไหมเว้ย
เดี๋ยวเอาโปรโมชั่นไปเอาโปรโมชั่นไปให้คุณแม่เบิ้งโอเคครับพ่อครับขอบคุณครับเดี๋ยวสอบถามลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ได้ขับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของเฮานะครับ L5228 ท่านเก่านี่ลูกค้าใช้เป็น L50 แม่นบ่ครับผม
ครับ เดี๋ยว50ครับ
อยากให้บอกความรู้สึกแน่ว่าความแตกต่างระหว่าง L50 เนี่ยกับ L52 เนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
สาครับเบิงนี่มันก็แตกต่างกันหลายอยู่ครับความแรงความเร็วมันนะระบบมันนะเร็วกันหลายอยู่ของกัน50เนาะมันก็ดีอยู่ดอกแต่ว่ามันก็สิบ่แฮงส่ำกันนี้ว่าลองสาลองเบิ่งนี่นะ
ครับก็คือบอกง่ายๆคือทดลองขับปุ๊บรู้ถึงความแตกต่างเลยปกติถ้าเกิดว่าเข้าลงผานจำๆถ้าเป็นผานบุกเบิกนี่เนาะครับ
แม่น ครับ
ถ้ามันลงหางจำดินเนี่ยมันมีโอกาสทำให้รถดับเนาะแต่ 52นี่ก็คือเหมือนเขาเพิ่มวาล์วมาเป็น16วาล์ว
50นะ ครับ
มันสามารถดึงอากาศเข้ามาในห้องเผาไหม้ได้ดีขึ้นแล้วก็เผาไหม้ได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้แรงของแรงบิดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นประทับใจบ่ครับ
อืม โอ้ประทับใจสุดๆคันมีเงินก็อยากได้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้มันตังยังบ่มีอยู่
มีโปรโมชั่นตีเทิร์นนะครับ
ครับเอากับกำนันดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวอนาคตเนาะอาจจะเปลี่ยน
ครับ
อนาคตโอเคครับขอบคุณครับคุณพ่อครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์นะครับสอบถามลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่เพิ่งทดลองขับนะครับลูกค้าท่านนี้ก็ใส่เป็น
นี่ครับ
L4018 SP นะครับผมนะออกกับคูโบต้าอุดรธานีเฮาเดี๋ยวสอบถามมึงว่าประทับใจอีหยังใน L52 แล้วก็ความแตกต่างเนี่ยแตกต่างกันหลายบ่ครับแห้งบ่นะครับผมพ่อผมสอบถามเนี่ยเป็นยังไงหลังจากที่ได้ทดลองครับ
แห้งดีกว่ากันหลาย
ครับ
นิ่มดีแห้งโอ้จวดดีกว่ากันเด้
ครับ จวดเป็นบ่ครับ
เขาก็สนใจรุ่นนี้แหละดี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 หลี
ออกได้จักปีแล้วครับ40
จักปีปีสองมาเบิ่งปีนะเนาะ
โอเคครับต้องถ่ายว่า3ปีก่อน
บ่
ครับผม 3 ปี
เทิดบ่ทันได้เห็นบ่
อีกปีนึงครับอีกปีนึงเท่านั้นเลยเพราะท่านก็ออกมาอีกขั้นหนึ่งครับ
บ่ไหวมั้ง มันหลายขั้น
<laughs> โอเคครับผมนะ
ใจอยากขั้น
ประทับใจอยู่เนาะ
โอ้แน่นอน
กับ L52 โอเคครับขอบคุณครับพ่อครับผมครับ
เออสวัสดี
วันนี้ผมก็อยู่กับพ่อผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านคีรีวงกตนะครับเพื่อนได้ทดลองขับรถรุ่น L5228 แล้วครับพ่อผู้ใหญ่ยังบ่มีรถเนาะ
ครับ
ยังบ่มีรถสักคันเลยเดี๋ยวผมขอสอบถามพ่อแน่ว่าหลังจากที่ได้ทดลองขับรถรุ่น L5228 เนี่ยรถรุ่นใหม่จากคูโบต้านี่ครับที่คูโบต้าอุดรธานีเฮาได้นำมาให้ทดลองขับมื้อนี้ครับประทับใจอีหยังแน่แล้วก็มักหรือชื่นชอบอีหยังแน่ใน
เออมันก็ดีเพราะว่ามันแห้งเนาะมันแห้ง
ตัวรถรุ่น L5228 ครับผม มันแห้ง
ครับผมมันก็บ่ได้เร่งหลายนะ
ก็คือบ่ได้แทบจะบ่ได้เหยียบคันเร่งเลยเมื่อกี้พ่อใส่เป็นกระต่ายหนึ่งเนาะ
ครับครับแมน ครับ
กระต่ายหนึ่งแทบบ่ได้เร่งเลย
กระต่ายหนึ่ง ครับผม
เราเฮาใส่เป็นผานบุกเบิกความ
อ๋อ
ผานบุกเบิกนี่สิใส่แบบใส่กำลังรถหลายกว่าผานพวนเนาะครับเพราะว่ามันเป็นจานไผจานมันเนาะ
ครับแมนแมนแมน แมนครับ
ครับแต่เฮาแทบ
อันนี้เพราะว่ามันเลิกด้วยนี่
ครับมันเลิกลงเลิกนํ
ครับมันลงเลิกปกติมันบ่เลิกป่านนี้มันก็ได้เล็งแม่นบ่แต่ว่าอันนี้มันปล่อยเลย
ครับมันเลยเร่ง อ๋อจากที่พ่อเคยขับรถไถทั่วไปมามันได้เหยียบคันเร่งเติมเข้าไป
แมนแมนครับแมนเพราะว่าเราเอาลงหลายมันก็สิดับบัดนี้
ครับ มันดับ
แมนแต่ว่าอันนี้บ่ดับ
แต่อันนี้คือ เครื่องบ่ดับเลย
บ่ดับเลย
ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับตอนนี้ผมก็อยู่กับลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้ทดลองขับนะครับอาจจะสอบถามคุณพ่อเบิ้งนะครับว่าหลังจากที่ได้ขับ L5228 นี่ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาขับ L5228 เนี่ยอยู่บ้านใส่รถรุ่นหยังอยู่บางอย่างผมเห็นเพิ่นขับมาน่ะสิบ่ต่ำกว่า20 ปีเกือบ20 ปีได้นะครับผมนะ
ใส่มา10 กว่าปีแล้วนะต้องกันเก๋
KRT ของคูโบต้า
ครับ
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ใส่ดีป่ะครับ
<laughs> ก็ใส่ดีครับ
เอาคันนี้ใส่ดีกว่าคันนั้นอีก
<laughs> แต่ว่าคันนี้L5 52นี่ก็ใส่ดีคือกัน
ลองเบิ่งเป็นยังไงความรู้สึกแห้งบ่
จวด
จวดเลย
จวดทึกใจเลยแหละ
เนี่ย บางอย่างนี่ใช้เป็นเกียร์กระต่ายหนึ่ง
<laughs> กระต่ายหนึ่ง
ผานบุกเบิกผานซีเอาลงจำหางเลยแมันบ่บางอย่างนี่
งาน บละเลี้ยงเลย
บ่ได้เลี้ยงเลย
<laughs> ว่า
ใส่เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
สบายได้เรียนปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยเนาะผมเห็นบางอย่างนี่สุดยอดครับพ่อครับขอบคุณครับ